ตัวแม่นะ ฮะ ลงมันห้องดูๆ นี่
เตรียมคลอดไว้ให้แม่จ้า เพิ่นเจ็บท้อง เพิ่นสิคลอดแต่เมื่อคืนแล้วหมาน่ะ น้ำตาล ไปจั่งใดตื่นเช้ามา พู้นจับอยู่ในห้องน้ำแล้ว ออกไปคลอดในห้องน้ำแล้ว โอ้ย น้ำตาล เดี๋ยวอีกจักตัวมาให้เนาะ นี่มาหาหลีออกในห้องน้ำ เฮ็ดหม่องให้ออกก็บ่ออก โอ้ย สีดำอีกแล้ว ต้นปิดน้ำก่อน ได้ลูกสีดำอีกแล้ว ตาล เดี๋ยวตั้งชื่อแล้ว เอาผ้ามาเต็มแล้วก่อน โอ้ย เสียงน้องไหม เอาผ้า เอาผ้ามาเนี่ย เอาปูเป็นผืนนะ ปู เออ ให้ปูเป็นผืน เออ ปูไว้ ห้ามเที่ยวน้องเย็น น้องหนาว
เอาไปแล้ว
เออ เข้ามาลูกมา เอาเลียเอา น้ำตาล กินนม นมอยู่ทางไหน หันไปหานมเร็วๆ เสียงดัง ตัวนี้เสียงดังเลย อาได้ยินนี่
ตาแน่
เขาเรียกทำความสะอาดอยู่นั่นแหละ อีแม่ทำความสะอาดให้นะ
ไปเขาแล้วเอาลูกกินนมไป
เอ้ย อ่ะ แบ่งลูกแบ่ง กำลังดิ้นดึดออกมาอยู่แต่ มาแล้ว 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 ตายแล้วลูก
กินน้ำก่อน อ่ะ เร็ว อ่ะ
กินน้ำลูก
ตัวนั้นก็บ่สนใจแบบนี้ ออกมาแล้ว
โอ้ย เลือดออกมาแล้ว นั่น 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว มันกินทำความสะอาด กินน้ำเนาะ มันกินน้ำ
กินน้ำเหรอ
ใช่ล่ะ ผู้วางหัน ผู้สุดท้าย ผู้ล่าสุด
พี่อยู่นี่หาง
อยู่หาง เอาหางปกไว้ อ๋อ ตาม เมื่อยติลูกอ่ะ อ่ะ เบ่ง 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 คือบ่หือบ่อือแท้นี่ อีกผู้หนึ่งแม่ตาลอยู่หางเธอพุ้นแหม
เนี่ย
อ๋อ เป็นเลือดไปแล้ว
ปวดท้องไหมน่ะ
ออกมาแหม ตาลเว้นทับ ทับเด้ สิทับลูกเจ้าของเด้ ตัวนั้นบ่สนใจเลยตัวนั้นตัว
มา มาเร็วมา มาแหม
ใส่มา
หาเกิดเร็ว
ออกมาดู ออกมา
แล้ว
ไม่ใส่ละ
ออกมาเร็ว
เขาก็เห็นนะ เห็น
ตัวแม่นะ ฮะ ตัวมันฮ้องดูๆ นี่
นี่แต่
เบิ่ง โอ้ กิน
โอ้ กินอยู่ เอากินแล้ว กินแล้ว กินลูก แล้วก็สิเลี้ยงเขาเอง สิขีดขาน้องได้ประตู อ่ะ เก่ง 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 เอาเบอร์นี้ มีอีกบ่ สี่ตัวแล้ว มีตัวที่ห้าไหม มีอีกบ่ตัวที่ห้า มีบ่ นี่เด้ มันบอกผู้สุดท้อง ผู้ล่าสุด เอาไปใกล้ๆ น้ำตาล
ตัวแม่เบิดน่ะ
ฮะ ได้แม่อีกแล้ว เอา คือมีแต่สีดำมาตาล อะ คือบ่ได้เจ้าของ คือบ่ได้ทางเฮาแน่ คือไปได้แต่ทางเพิ่นแท้ ตัวที่ห้าบ่ ตัวที่ห้าบ่ กำลังสิออกมา เบ่งอีกลูก เบ่งตาลเอ้ย เออ ตาล อ่ะ เบ่งตัวที่ห้าไหม มีไหม ตาล มีสี่เบบี้แล้วลูก อ่ะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มีอีกไหม อ่ะ เบ่ง น้ำตาลเบ่ง เออ น่ะ เบ่งมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ลมเบ่งมาแล้วลูก ลมเบ่งมาแล้ว ลมเบ่งมาแล้ว อ่ะ เบ่ง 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 อ่ะ ตัวที่ห้าแล้วเร็ว เบบี้ตัวที่ห้า อ่ะ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ น้ำตาลแล้ว มาแล้ว มา อ่ะ เร็วๆ ห้าแล้ว เร็วเร็ว น้องคนที่ห้าแล้ว เร็ว น้องคนที่ห้าจะสุดท้องหรือเปล่า อ่ะ มา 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 เบ่งอีก เออ มาอีกแล้วน้อง ตัวที่ห้ามาแล้ว มาแล้ว ตัวที่ห้าคลอดแล้ว เอ้ย มาแล้วลูกหลาน มา มา มาเร็วๆ ออกมาแล้วจ้าพี่น้องจ้า ตัวที่ห้าจ้า เห็นแต่ขาน่ะ คนนี้ตัวที่สี่จ้ะ คนนี้ ตัวที่สี่ สีสิออกสว่างสว่างคือทางแม่อยู่จ้ะ แต่ว่าสามตัวแรกน่ะมืดไปหมดเลยจ้ะ ได้ทางพ่อหลาย <laughs> บ่ได้ทางเจ้าของเลยพี่น้อง มาแล้วนะจ้ะ ตัวที่ห้านะจ้ะ โอ้จ้ะ ตัวที่ห้า นี่จ้ะ ตัวที่ห้านะจ้ะ อันนี้ตัวที่ห้าค่ะ เพิ่นกำลังกินรกทำความสะอาดอยู่ค่ะพี่น้อง มา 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 คน ไป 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 ให้น้องดม ให้เขาดมกลิ่นลูกเขา ไป ไป เร็วๆ ไป นอนลูกมา หาที่นอนเต็ง
นี่นะ
เอาพัดลมมาเปิดให้ได้นี่เติ้ล อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อย่าคาบขึ้นไปเด้อ ตาล
โอ้ นี่เป็นสีน้ำตาลนี่
เอามีตัวหนึ่งสว่างกว่าหมู่นะ อายเห็นนะ เห็นปะ ตัวที่สามกับตัวที่สี่
มาเร็ว มาเร็ว นอนลงมาเร็ว
นอนลงให้ลูกกินนม ให้เขานอนลง นอนลง
นอนเร็ว
เอาสิหาลายของข่อย เออ เอาทีนี้ เอา
นี่เร็ว
เอาน้องใส่นม จับน้องใส่นมทีนี้
เอาจานเร็ว
อ่ะ กินนมแล้วเร็วตาล ไอ้น้องกินนมแล้วเร็ว
ขาบไปแล้ว
สิคาบขึ้นไปแบบเก่าเตะ เปิดพัดลมให้เพิ่นก่อน เออ ได้หม่อง ลมเย็นแล้วลูก เออ แล้วก็ผ้าทิ้งไว้นั่นแหละ เป็นกลิ่น มันสิถืกกลิ่นเขา อ้ายเลี้ยงเพิ่นมาเด้นี่อ้าย อันนี้ลูกพี่ชายจ้ะ เพิ่นเบิ่งกันมา
ลูกค้าเกิดแล้ว
อย่าแพงนมเด้ เสื้อตัวนี้สิพับบ่ล่ะ เติ้น เป็นฮอยพับเด้ ตัวน้อยมันสิเข้าไปในร่อง ดึงเสื้อจักหน่อยดูนี่ มันทับตัวน้อง เออ
เดี๋ยว
มันสิหมุนเข้าไป บ่เห็นลูก ทับลูกขี้แตก ตาล เย็นบ่ลูกหล่ะ ฮะ เปิดพัดลมให้แล้ว เย็นเลย